สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นมาจองเวย์2นะคะ 2 นะ ไม่ใช่ 1 นะ อันนี้คือ 1 อันนี้คือ 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะกด reset ก่อน จนกว่ากำลังจะบอกว่ากด reset จนกว่ามันจะเด้งอัตราการชนะ 96 97 98 99 แล้วกดเข้าไปเล่นเลย เพราะว่าเรามีเทคนิคมาบอก โอเคค่ะทุกคนค่ะเราเข้ามาในหน้ามาจอง2แล้วใช่ไหมทีนี้เรามีเทคนิคในการเช็คว่ามาจองจะแจกเราหรือว่ามันกำลังจะแดกเรานะคะวิธีเช็คง่ายๆเลยก็เล่นตาม bet ของตัวเองเนาะใครฝั่ง100ก็เล่น bet 1บาท2บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่น bet 5บาทนะคะเทคนิคการเช็คก็คือเราจะ auto ไป10ครั้งใน10ครั้งเนี่ยจะต้องเข้า3ครั้งเป็นอย่างน้อยนะ3ครั้งขึ้นไปถ้ามันเข้าแค่2หรือ1ครั้งให้เราออกไปเล่นห้องอื่นได้เลยแสดงว่ามันจะไม่แจกเรานะคะให้มัน3ครั้งขึ้นไปยิ่ง 4-5 ครั้งขึ้นไปยิ่งดีนะ โอเคมาดูกัน auto เช็คว่ามันแจกหรือเปล่า3ครั้งเท่านั้นอ้าวมาแล้ว1ครั้งนะคะ มาแล้ว1ครั้ง ตอนนี้ นับ1นับ2มาแล้ว2ครั้งนะคะ มาแล้ว2ครั้ง มาดูกันต่อ โอเคทุกคนมาแล้ว3ครั้งเล่นห้องนี้ต่อได้เลยนะคะถือว่ามันแจกนะคะถือว่ามันแจกเนาะ โอ้ย4ครั้งเลยค่ะรอบนี้ มา เฮ้ย4ครั้ง4ครั้ง ฮึบ เฮ้ย มีอีกไหมมีอีกไหม5ครั้งนะคะ5ครั้งรอบนี้5ครั้งนะคะถือว่าดีเลยนะคะทีเนี้ยพอเวลาเราเช็คเสร็จแล้วปุ๊บให้เรากดกระแทกเลยกระแทกตาม bet ที่เราแบบเช็คเลยกระแทกมันได้เลยนะคะ กระแทกได้เลยมีโอกาสที่ free game จะเข้านะคะ กระแทกนี่มาแล้วมาแล้วจ้า ฮึบโอ้โหแถวแรก3ไม่เข้าว่ะ กระแทกไปเลยจ้า กระแทกไปเลยจ้า มาดู เราจะกระแทกให้ดู คือมีโอกาสที่ free game จะเข้าแล้วก็มีโอกาสที่จะแตกนอกค่อนข้างที่จะดีเลย นะ โอ้โหเสียดายช็อตนี้ 2 จุดเมื่อกี้ไม่ยอมมาเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ กระแทกไปเลยอุ้ยช็อตนี้เป็นไง2มาสวย2มาสวย ไม่สวยเท่าไหร่
5条，2条。
<laughs> อุ้ยมา2จุดโอ้โห2จุดแม่งไม่ลงอ่ะ คลิปนี้นะคะเราจะเอาทุกคนได้ดูเนาะ เพราะว่าปกติเราทำเทคนิคนี้นะคะมันค่อนข้างที่จะใช้ได้ผลเพราะว่าเมื่อก่อนไม่ชอบมาจองเลยมันพร้อมที่จะกินเราตลอดเวลาพอเวลาได้มีเทคนิคในการเช็คมันเนาะว่ามันแจกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เราก็เล่นบ่อยแล้วว่าค่อนข้างที่จะฟรีเกมมันลงจริงๆนี่อันนี้เราเล่นเว็บจริงนะทุกคนเพราะว่าเห็นไหม มันมีหน้าเว็บจริงๆ เดี๋ยวดูนะคะ โอเคไปเรื่อยๆเลย โอ้โหแดงมาสวย เรียงไหมโอ้โห มันเรียงไม่สุดอะเนาะ นี่คือรอฟรีเกมอย่างเดียว
2条。
รอฟรีเกมมันเข้านะคะ เปิบ กระแทกไปอย่างเดียวเลยจ้า กระแทกเรียกฟรี อึ๊บ มันแบบไม่สุดว่ะ ไปไม่สุด เราก็ต้องไปต่อ เฮ้บ ยังไงจ้า ไปต่อจ้าไม่ย่อท้อจ้างบมีมา500ค่ะทุกคนเดี๋ยวดูว่า จะเป็นเช่นไร ดูไปพร้อมๆกันเลยเฮ้ยช็อตนี้เรียงไหม เนี่ยมันไม่เรียง combo 2 3เนาะ เอาไหม รอบนี้แหละ5มาก่อนแถว2โอ้โหเห็นไหม combo มันแบบไม่ลงไอ้นี่ตอนนี้คือความหวังของเราอยู่ที่ฟรีเกมเท่านั้น ไอ้ต้องเข้าลงแล้วจังหวะนี้ ต้องมาแล้วฟรีเกมต้องเข้าแล้วเปล่า ฮึบ มาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังเสียงเศร้าอยู่เลยนะเมื่อกี้ยังเสียงเศร้าอยู่เลยกลัวมันไม่มาไงเวลาเราอัดคลิปอะทุกคนแต่พอเวลาเราเล่นเองเนี่ยมันมาบ่อยไงนะคะเพราะว่าคลิปนี้เราสัญญาไว้แล้วว่าเข้าหรือไม่เข้าเราก็จะเอาลงให้ดู ฮึบ เกลือสรุปเกลือ <laughs> มันต้องอย่างนั้นลูก มันต้องอย่างนั้นแหละลูก ฮึบ ไอ้ฟรีในฟรีฟรีในฟรีอีกจ้า สวยงามอร่ามแท้แรตะรึงนะคะ สวยงามมาฟรีในฟรีอีกนะคะช็อตนี้ อ่ะ เอาเว้ย มาดูนะคะอย่าเกลือก็พอ ขอเถอะ เอ้ย หู หุยทำไมมันเหมือนจะเรียงวะ มาแล้วมันต้องเรียงแล้วช็อตนี้นะคะ ช็อตนี้จังหวะนี้ มา ฮึบ โอ้ย อะไรวะ โอ้ย ไม่เรียงอ่ะ ถ้าอันนี้มาตรงนี้นะ ก็คือแบบสวยเลยอะเนาะ ไปลุ้นกันต่อค่ะทุกคน เดี๋ยว 2มาไหม อุ๊ย 2 2เหอะ 2จุด โอ้โห 2จุดไม่ลงนะคะ 2จุดไม่ลง เอา 2จุดต้องลงแล้วปะ อันนี้ อึ๊บ เรียกไม่ขึ้นเลยอะ เรียกไม่ขึ้นนะคะ เอายังไงต่อ สวย โอเค 2จุดเรียง เอา เหลือ3 3 ขอ ไอ้ยะ 3มาไม่รู้ 3ไม่มานะคะ เพราะว่ามันเห็นลำไรตรงนี้แล้วไง เห็นลำไรแล้วอะ เด็ก10ทีนะคะ มาดูการช็อตนี้เป็นยังไง โอ้โห มันไม่หลายคอมโบติดไง ต้องเอาแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อ อึ๊บ อะไรเนี่ย ไอจุดเรียงแล้วครับ จุดเรียงแล้ว อันนี้อะไร ไม่เรียงต่อ <laughs> แม่งเหมือนแกงอ่ะ เหมือนแกงอ่ะ โอ้โห เอาหน่อยจุดเรียงสวยๆแบบนี้ แบบนี้ เอาไงอีก จุดตรงนี้ 3จุด 3จุด 4จุด 5จุดแม่ง อะไรก็ไม่รู้ <laughs> 3จุด สวย จังหวะนี้ทุกคน 5 สวยลูก โอเค อันนี้เรียงแล้ว เห็นลำไรแล้ว อุ๊ย 2ขีด ฮึบ 2ขีดโควิดไปเลยจ้า ขึ้นไป 1,000 แล้วนะ เหลืออีก4ที ขอเถอะ ขอช็อตใหญ่ๆได้โชว์เขาหน่อย ขอโชว์หน่อย โอ้โห ไม่ให้โชว์ทุกคน ก็ถือว่านะคะ ได้มา 666 เมื่อกี้มันมีแตกนอกอีกเนาะ มันก็เลยได้มา 745 บาท กำไร 500 แล้วนะคะ จริงๆก็คือเลิกได้เลยนะคะ เลิกได้แล้วก็ไปถอน ไม่ต้องไปต่อแล้วนะคะ พรุ่งนี้หลับนอนแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยมาเล่นใหม่ก็ได้ถ้าเหงาเนาะ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะ ที่ติดตามเทคนิคนี้ก็อย่าลืมเนาะ มันสามารถเช็คได้ด้วยการออโต้10 ครั้งนะคะ อย่างที่เราบอกนะคะ ก็ใครที่ติดตามเราอยู่ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราก็จะมีเทคนิคดีๆมาฝากเนาะ เพราะว่าสมาชิกที่เล่นที่เดียวกัน เขาค่อนข้างที่จะเล่นมาแบบยาวนานและหลายปีนะคะ ก็คือสั่งสมประสบการณ์มานะคะ ได้บ้างโดนบ้างเนาะ บางคนก็ค้นพบเทคนิคนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวจะเอามาบอกต่อกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ